รับฉายาขวัญใจขนส่งสาธารณะ รวมโมเมนต์ ณเดชน์ คูกิมิยะ หล่อรวยติดดินที่ชอบนั่งวินเพราะเหตุผลนี้ ตั้งแต่พระเอก ณเดชน์ คูกิมิยะ เข้ามาในวงการบันเทิง จวบจนถึงปัจจุบัน เป็นคนที่ใช้ชีวิตบ้านๆติดดินเรียบง่ายสุดๆ โดยเฉพาะเวลาอยู่ในกรุงเทพไปไหนทำอะไรก็แทบไม่จับรถส่วนตัว ใช้ขนส่งสาธารณะตลอด ไม่ว่าจะเป็นพี่วินมอเตอร์ไซค์ หรือจะเป็นรถไฟฟ้า ซึ่งเจ้าตัวให้เหตุผลว่าอยู่กรุงเทพใช้วินมอเตอร์ไซค์สะดวกที่สุด ราคาก็ดี รถไม่ติดด้วย เขาซอกแซกได้ตลอด ใช้บริการบ่อยมากๆ พอกับรถไฟฟ้า บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที จนตอนนี้กลายเป็นอีกหนึ่งขวัญใจของพี่วินไปแล้ว ทุกๆวันแถมบางครั้งก็มีให้ทิปเพิ่มด้วย วันนี้เราก็เลยได้รวบรวมภาพความชิลๆเรียบง่ายสไตล์ณเดชน์ คูกิมิยะมาฝากกันค่ะ